ฮัลโหลไม่สูงค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะคุณนายทำอะไรข้างหลังคะเนี่ย
เก็บถั่วเน่าจ้า
ทำไมเก็บถั่วเน่าจัง ทำไมนี่เพิ่งจะตอนเช้าสิบโมงนะคะทุกคนนี่เพิ่งจะได้เอ่อรับเอ่อแสงแดดกันนะคะก็เป็นฤดูที่เราเนี่ยต้องทำงานเอ่อเก็บถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์แล้วเอ้ยยังไงนะเป็นยังไงอ่ะก็คือแบบเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนอันนี้คือจะเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่จะให้คุณนายออกกำลังกายนะคะคุณนายคะ ออกกำลังกาย นี่มันจะเหลือไปแล้วค่ะกำลังกายที่จะเหลือไปแล้ว
ไก่มันจะเหลือ
อุ้ยคือแบบน่าเอ็นดูมากเลย กิจกรรมคุณนาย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  อะไรอะไรอะไร
เหงือกเหงือกไหล
เหงือกไหลไข่ย้อย
เป็นไรแค่ย่อย
ดูหน้านิดหนึ่งค่ะดูหน้าคนที่แบบมีความสุขจังเลยที่แบบว่าได้ถั่วเน่าเออเป็นสินค้าของตัวเองแล้วโอ๊ยแต่แต่เมื่อก่อนในเหรียญรู้ไหมมันใหม่รู้เนี่ย
มันก็อุ่นมาก
โอ้ยเนาะแต่เขาหังหลีรู้
เหลือใส่
หังเหลียวรีบเลยนะฝนมาจากบนฟ้านู่นแล้วค่ะที่ทุกคนแบบว่าไปดูฝนฟ้าอากาศนี่ฉันจะวิ่งไปดูก่อนวิ่งวิ่งวิ่ง ไปดูก่อนฝนมาจริงหรือเปล่า ถ้าไม่มา ทำไมว่าไม่มานะ เมื่อกี้มาแอบดูฝนตรงนี้อ่ะ อุ้ยฝนมานู่นแล้วโอ้ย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 กล้องมันออกไม่ได้ แม่มาเต้ฝน ทุกคนเห็นจากนู้นไหมคะนี่นู่นนู่นนู่นฝนนะคะ เอา คือแอบมาส่องดูถ้าว่าฝนคือแบบมาบนดอยนู้นแล้วเนี่ยก็คือแบบยังไงก็คือจะถึงบ้านเราแน่นอนนะคะเราต้องรีบก่อน อันนี้เป็นวิธีเทคนิคการที่แบบว่าดูฝนฟ้าอากาศนะคะ เอ้ยตลกอะตลกอะทุกคนดังไป ต้องมาแอบส่องตรงที่หน้าต่างนี่นะคะ โอ้ยอะไรเนี่ย ก็วิ่งออกไปเหมือนเดิม
อืมมาแถวโยตัวเจ้าในปัง
แต่ว่าสวยนะคุณนาย
มาสิวะสุน
มาเตเออมาแห้งเตมาแห้งวะ แล้วต้องคัดเลือกแบบว่า ปีนี้คือแบบต้องคัดเลือกที่เม็ดที่ไม่ดีเนี่ยออกเยอะแน่ๆเลยนะคะเนี่ยเราจะต้องแบบว่ากรองเอาที่แบบเม็ดมันสวยๆแบบนี้เองนะเนี่ย เช่นอย่างเงี้ย
จางเป็นทาปากอะไรก็เป็นใส่อยู่เลย
เนี่ยเราต้องกรองเอาอีกทีหนึ่งนะคะ
อันนี้ย่ายของผมอันอะไรเนี่ย
รีบเลยจ้ารีบเลย
อันนี้กับใต้ย่ายๆกันผมก็เลย
วิ่งวิ่งวิ่ง speed speed boat เอ้ยไม่ใช่สิ จันพางมากก็แล้วเออ
อะไรนะ
อันนี้ดูไม้ดูไม้ดูไม้ความแข็งแรงโอ้ ตากบนเสื่อไม้ โอ้ ผมมาแล้วฟอส มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่เท่าก็ช่วยไม่เท่าก็รีบ
มาแค่ไหนเหอะมันกลางคนนึง
กลางมันพูดนะว่าฝน
อืมลง
จะว่าไม่เท่าฝนกลางรู้สึกก็
กลางนาลงกลาง ลงกลางผายังมัน
ไม่เท่าบอกว่าไม่เท่าก้าไม่แล้วแต่กันละต่อหางำจำกำไม่ เดี๋ยวนางแปงขอโทรศัพท์ก่อนฮัลโหลฝนฟ้าอากาศตอนนี้เธอจะมาถึงบ้านน้องแป้งหรือยัง ตอบฉันหน่อย
เอาละกันเนี่ย
โอ้ย
อืม อืม
ที่ไว้แม่นว่าอะไรโถงอันนี้
กลางกาวะ
โอ้มาเต็มไม่เท่ามาเย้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 าลุ้นลุ้นลุ้นความตื่นเต้น ไม่เท่า
มาเลยว้าจำเนี่ย
เอออันนี้น้องแป้งจะรอดูนะคะว่าฝนจะมาหรือยัง
มาตั้งปันกลาง
แอบไปส่องฝนอีกทีหนึ่งก่อนคือไม่เราจะต้องนี่โอ้ยแม่แต่ว่าฝั่งขวานี่สว่างอยู่นะ ฝั่งขวาสว่างแต่ว่าฝั่งซ้ายมันคือมาแล้วนู่นไงหลังบ้านเราอะ โอ้มาแล้วทุกคนทำไงทำไงทำไงเอาเถอะเอาเถอะ
ทำไงก็เก็บ
ฮะ
ทำไงก็ต้องเก็บแล้ว
อืม
ไม่ทำว่าเจอ
มันมา
เหมือนมา
พอทำมาเลยเจอ
ปังอะปังปังกลางคุณรู้มันมีเหอะเน่อีอีไป
มายังไม่ต้องใส่โอ้ติ๊กติ๊กติ๊กจับจับ
อีก อีกไง
ผลเรียบร้อย
ยังเหรอ
ผมเรียบร้อย
ใครเขาบอกไม่ทำมา
เออ นะโป้ไหนนั่นก็
เรียบร้อย
อืมอะไรเนาะให้เนาะ
เรียบร้อย
อย่างนั้นนั่นถูกน้องมัน
อะไรคะคุณนาย โอ้ยทุกคนคะก็คือต่อจากเมื่อวานเนี่ยน้องแป้งก็ไม่ได้มีคลิปลงนะคะก็จะขอบล็อกต่อเมื่อวานนะคะอ่าทักทายพี่ พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะอ่าตอนนี้ก็คือแบบยังไงอะเอ่อมัวแต่ยุ่งกับคือแบบเดียวเก็บเดียวแบบตากเดียวเสือเดียวอะไรหลายๆอย่างกับเออแบบถั่วเน่า เออน้องแป้งก็มาโฟกัสตรงนี้นิดหนึ่งนะคะซึ่งก็จะมีคลิปอยู่ประมาณนิดนึงให้ทุกคนนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูฝนใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอ่อตรงนี้เนี่ยเราก็คือแบบต้องให้ความสำคัญมากๆซึ่งจะถ้ามันเปียกฝนเนี่ยคือไม่ได้นะคะก็เราต้องดูแลอย่างทนุถนอมอย่างแบบเหมือนแบบ เอ่อประท้องเสื้อแม่ลูกอ่อนเกิดใหม่เนี่ย เออประมาณนั้นเลยนะคะทารกใช่ไหมเออเออนั่นแหละนะคะก็คือเราต้องแบบว่าอันนี้นิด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 หนึ่งนะคะทุกคนอันนี้ก็เข้าใจน้องแป้งนิดหนึ่งนะคะก็คิดถึงพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะก็ตอนนี้คือแบบ อืมเก็บอีกแล้วจ้า เก็บอีกแล้วจ้าทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะดูนางกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยรีบนะจ๊ะนางเอ้ย คือแบบถ้าฝนมานี่คือแบบฟุ่มแบบคือแบบทีเดียวเลยนะคะเอาไม่ไหวเนาะเพราะว่าแบบเราเนี่ยฝนเนี่ยมันคือฝนฟ้าอากาศที่เราสัมผัสไม่ได้ใช่ปะเราจับได้ไหมเออไม่ได้ ดูโหนางแปงก็ฟูมากนะคะแล้วก็คือแบบทำงานหลายๆอย่างด้วยเนาะเออเดี๋ยวไปช่วยคุณนายก่อนอันนี้ก็เข้ามาในวันที่สองแล้วนะคะเอ่อถั่วเน่าเนี่ยดูสิทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะคะคือแบบมันน่าเอ็นดูมากๆนะคะอันที่เมล็ดอันนี้เนี่ย น้องแป้งเขาเนี่ยจะต้องคัดออกแบบว่าเอาทิ้งให้หมดเลยนะคะมีหลายคนบอกว่าเอาไปทำอะไรบอกหน่อยนะคะจริงๆก็คือแบบไม่ได้นำเอาไปทำอะไรเลยบางคนบอกว่าเขาเอาไปเอ่อแบบ ดัดแปลงเป็นน้ำเต้าหู้หรือว่าข้าวนมขนมบางชิ้นหลายๆอย่างนะแต่โดยที่บ้านน้องแป้งก็คือแบบไม่มีโรงงานแบบนั้นนะคะก็เอาไปเอาไปเป็นปุ๋ยเอาไปเป็นปุ๋ยก็ว่าไปแหละเนาะคุณนายเนาะเมล็ดที่มันไม่ได้ดีแล้วเนี่ยมันเน่าแล้วมันอะไรแบบเนี้ยคือแบบ มันมีความเสียหายเยอะมากเลยนะเนี่ย เพราะว่าฝนเยอะน้ำเยอะก็ไม่ไม่ได้นะคะเราต้อง เราต้องเก็บเอาเป็นเป็นแบบนี้แหละ ที่แบบว่ามันสวยๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยเราต้องเอาที่แบบคัดเอาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน หุยเป็นกำลังใจด้วยนะคะเออวันนี้ก็จะขอบล็อกในวันนี้ใครโชคดีก็อืมสนับสนุนน้องแป้งด้วยนะคะหมายถึงแบบว่าเออให้กำลังใจน้องแป้งด้วยค่ะอย่างเนี้ยให้เธอรีบด้วยนะ เอ้คุณนายคะ อะไร ทำไมกินอ่ะ
แหงมือมันครบด้วยน่ะตบตบตัวกัน
อ๋อ
เหี่ยวมือ
เทคนิคการแบบว่ามันแห้งไม่แห้งคุณนายก็จะแบบ อันนี้ใช่ไหมอันนี้ก็คือแบบใช้พัดลมเครื่องจักรเมื่อกี้คือมาเป่าก็เริ่มสวยมานิดหนึ่งแล้วดูดิ อันนี้มันยังไม่แห้งดีนะโอ้น่าเอ็นดูมากต่างกว่าจากที่ปีที่แล้วมากๆเลยนะคะน้องแป้งอยากจะร้องไห้ อยากจะร้องไห้ มากๆเลยนะคะ ปีนี้ถามว่าได้เยอะไหมก็คือแบบเสียหายไปเยอะพอสมควรเลยนะคะก็ได้น้อยอยู่ นะ นางแบงอย่ามัวแต่มั่วนะคะเก็บเธอเก็บเธออืม แม่ค่ะพี่น้องเขาค่ะ มาดูตรงนี้นะคะคิดถึงทุกคนมากเลยเดี๋ยวถ้าตักอันนี้แห้งแล้วใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็จะมาแบบไฟงานนะคะเพราะว่าเรามีโปรเจกต์ใหม่ละหลังจากที่เราเสร็จงานเอ่อหนองก็คือ ทำบ้านน้อยแล้วแล้วก็ส่วนเอ่อถั่วเน่าก็คือเก็บเกี่ยวแล้วเหลือแต่เก็บเกี่ยวนาแต่ว่าก็ยังไม่ถึงเวลาไงก็ในช่วงที่แบบเราพักเนี่ยเรามีโปรเจกต์ใหม่นะทุกคนห้ามพลาดเลยจะมีหัวข้ออะไรนะเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดเลยไหมทุกคนอุ้ยฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยก็จะขอเก็บก่อนเลย อันนี้ก็คือแบบต้องใช้เวลา เดี๋ยวมาตากเดี๋ยวมาเก็บ